ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Solo Leveling เรามาอยู่กันในเกมเวลาตี 2ก็ไม่รู้เข้าเกมมาทำอะไรเวลานี้นะ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเปิดให้เล่นแล้วนั่นเองนะครับ จะเป็นกิจกรรมสมรภูมิแห่งกาลเวลา ซึ่งเงื่อนไขที่เราจะสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้เนี่ยเราต้องทำการเคลียร์คอนเทนต์นะครับผมในบทที่ 10 ให้เสร็จก่อนนะ เคลียร์บทที่ 10 เสร็จแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับสมรภูมิแห่งกาลเวลา ตอนนี้เนี่ยจะมีสมรภูมิแห่งกาลเวลาซีซั่น0ที่เราจะเข้าไปเล่นได้ แล้วก็ challenge นะครับส่วนสมรภูมิแห่งกาลเวลาซีซั่น1เนี่ยยังไม่เปิดนั่นเองนะ เราจะมาวิเคราะห์กันว่ากิจกรรมนี้เราควรจะปั้นตัวละครธาตุอะไรนะครับหรือว่าควรจะใช้อาวุธอะไรในการมาเล่นกิจกรรมนี้เพื่อจะได้ทำแต้มสูงๆ เพราะว่าของรางวัลที่เราจะสามารถแลกได้จากกิจกรรมนี้เนี่ยเรียกว่าดีมากๆเลยนะครับที่ผมให้ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นพิมพ์เขียวในการเอาไว้ craft อาวุธสำหรับ hunter นั่นเองนะก็จะเป็นพิมพ์เขียวที่เราเนี่ยจะสามารถทำการ craft อาวุธระดับ SSR ได้ ก็จะเป็นอาวุธระดับ SSR ของตัวละคร hunter นะครับไม่ใช่ตัวหลักของเรานะ ก็จะมีตามนี้ด้วยนะครับที่เราจะสามารถทำการ craft ได้ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยละกันว่าอาวุธระดับ SSR ไหนมันคุ้มค่าแล้วก็น่า craft มากที่สุด craft มาแล้วจะไม่เสียใจที่หลังอย่างแน่นอน รับรองว่าได้ใช้จนคุ้มแน่ๆนะครับถ้าเรา craft ตามที่ผมบอก และเราก็จะทำการปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการสุ่มกาชานั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ ID ผมเนี่ยขาดตัวละครระดับ SSR เพียงแค่ตัวเดียวก็คือตัวฮิวธาตุแสงตัวนี้นะ ผมต้องการมากๆ ส่วนใครกำลังหาร้านเติมเกม Solo Leveling แล้วก็ Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เราก็มาเริ่มดูกันที่กิจกรรมกัน ก็กิจกรรมตอนนี้จะสามารถทำการลงได้เพียงแค่ 2 โหมดเท่านั้น โหมดแรกก็จะเป็นโหมดสมรภูมิแห่งเวลาซีซั่น0ส่วนอีกโหมดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโหมด challenge สมรภูมิ และก็ไอซีซั่น1สมรภูมิแห่งเวลาตอนนี้ยังไม่เปิดจะเปิดอีก 52 วันต่อจากนี้ ก็โหมดที่เราจะสามารถเข้าไปเล่นได้เลยตอนนี้ก็จะเป็นโหมด challenge สมรภูมิแห่งเวลานั่นเองนะครับโหมดนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับผมจะสามารถทำการผ่านได้สูงสุดเพียงแค่ชั้นที่ 2 เท่านั้นนะ ส่วนชั้นที่3เนี่ยยังไม่มีผู้เล่นคนไหนสามารถทำการผ่านได้เลย ด้วยค่าพลังที่มันเวอร์มากๆ แล้วก็เลเวลบอสที่สูงเกินไป ค่าพลังของบอสที่แนะนำให้มาตีตัวนี้นะครับอยู่ที่170,000เลยนะ ซึ่งเวอร์มากๆ เอ้ยไม่ใช่170,000สิ137,000นะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะมาเล่นกิจกรรม challenge อันนี้เราควรจะใช้ทีมไหนดี เราถึงจะสามารถทำเวลาได้ไวที่สุด เพราะกิจกรรมนี้นะครับมันจะเป็นกิจกรรมที่จะวัดเวลากัน ว่าใครสามารถตีบอสแล้วก็ทำเวลาได้น้อยที่สุดก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดดูว่าทีมที่สามารถทำ damage ได้แรงที่สุดตอนนี้เนี่ยมันเป็น combo ไหน ก็จะเป็น combo 2 ไฟแล้วก็1 support ธาตุแสง ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วกันว่า combo นี้มันแรงยังไงนะ และก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมว่าบอสมันจะแพ้ทางธาตุลมนะครับเพราะว่าถ้าเอาธาตุลมมาตีเนี่ยยังไงยังไงก็ทำเวลาได้น้อยกว่าทีม 2 ไฟแล้วก็1 sup แน่นอนสำหรับ combo 2 ไฟนี้เนี่ยตัวละครที่จะเป็นตัว damage หลักก็จะเป็นตัวละครอย่างเอมมาลอเรนส่วนตัวละครที่จะมาคอยทำการแปะ debuff ให้ก็จะเป็นตัวละครอย่าง ชแวจงอินนะครับถามว่าทำไมตัวนี้ถึงเอามาแปะ debuff ก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมเขาจะมี skill มีความสามารถในการทำให้ศัตรูเนี่ยติดเผาไหม้ได้เป็นระยะเวลา 15 วินาที แล้วก็ทำให้ลดป้องกันอีก 15 วินาทีนะ เพียงแค่เราทำการกด shift แล้วก็ให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยสลับตัวมาแล้วก็ทำการปล่อยมังกรเพลิงใส่บอสนะพอปล่อยใส่บอสเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปทำการใช้ตัวละครตัวนี้ในการทำ damage ได้เลยแต่ว่าก่อนที่ขั้นตอนในการทำ combo ทั้งหมดจะเริ่มขึ้นเนี่ยเราต้องมีตัวละครตัวนี้ในการใช้ skill ulti ก่อนนะเพราะ skill ulti ของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะทำการเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 12%แล้วก็จะทำการเพิ่ม damage critical ไปอีกด้วยนะ buff ulti จากตัวนี้ก่อนนะครับแล้วคอยสลับตัวละครอย่างพี่แว่นนะครับมาทำการใช้ skill สลับตัวให้โดนบอสหลังจากนั้นก็ทำการสลับตัวละครอย่างเอมมาลอเรนมาทำการใช้ skill E แล้วก็ skill Q นะครับถ้าเป็นบนคอมนะเพราะ skill E แล้วก็ skill Q ของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการสร้าง damage ได้แรงขึ้นนะครับถ้าเป้าหมายเนี่ยติดเผาไหม้อยู่ ซึ่งตัวละครอย่างตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำการแปะเผาไหม้ได้จาก skill E นั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะแก้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้หน่อยนะเพราะในตอนคลิปไหนก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำไปว่าตัวละครตัวนี้สามารถเล่นเป็นสาย cri ได้ แต่ว่าตัวละครตัวนี้จะไม่สามารถติด cri ได้จาก skill passive เพราะงั้นก็ต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับคนที่ไปฟาร์มเซต cri ให้พี่คนนี้แล้วนะครับเพราะพี่คนนี้เนี่ย skill passive เขาจะไม่สามารถติด cri ได้แต่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแทน 40%ซึ่งเซตที่เหมาะสมที่สุดของพี่คนนี้ก็คงจะเหลือเพียงแค่เซตเดียวแล้วแหละครับก็คือ 2 เซตในการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ 4 เซตในการโจมตีแบบไม่สนป้องกัน 15%นี่ก็จะเป็นทีมที่ดีที่สุดในการเคลียร์ 2 ด่านถ้าเราต้องการที่จะเก็บเวลาให้ได้ไวๆนะครับก็ต้องเล่นเป็น combo นี้นะไวที่สุดแล้วส่วนตัวเนี่ยผมขาดเป็นแค่ตัว sup ธาตุแสงนะครับหวังว่าท้ายคลิปเนี่ยผมจะสามารถทำการสุ่มหาตัวละครตัวนี้ออกมาได้แล้วกัน ส่วนตั้งแต่ชั้นที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมนะครับเพราะว่าชั้นที่3เนี่ยบอสมันเป็นบอสที่ค่อนข้าง skill อลังการมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มันเป็นบอสธาตุไฟนะถ้าเอาธาตุไฟไปตีผมคิดว่าอาจจะทำ damage ได้ไม่แรงนะครับแต่จากที่ดูคุณสมบัติของบอสเนี่ยบอสมันไม่ได้มีจุดแข็งในการลด damage ธาตุไฟเลยนะครับเพราะงั้นก็อาจจะใช้ combo ธาตุไฟในการตีได้ แต่ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถทำการสู้กับบอสตัวนี้ได้เลยนะครับด้วยความที่เวลมันห่างเกินไปแล้วก็ค่าพลังแนะนำเนี่ยมันสูงจนเวอร์เลย จบไปในส่วนของกิจกรรม challenge เดี๋ยวเรามาดูกันในกิจกรรมสมรภูมิซีซั่น0กันบ้างดีกว่านะครับก็จะเป็นสมรภูมิแห่งเวลานะ ตอนนี้เราก็สามารถเข้ามาทำการฝึกซ้อมแล้วก็ทดสอบกันได้ก่อนเลยนะครับ ก็กิจกรรมนี้จะใช้เป็นตัวละครหลัก MC ในการเล่นนั่นเองนะครับ ส่วนบอสอีก 3 ตัวที่ได้ทำการล็อกอยู่เนี่ยจริงๆมันก็มีแอบ spoil มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ บอสตัวแรกที่จะโผล่มาอีก 4 วัน 4 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเป็นบอสอย่างยามเฝ้าประตูนรกนั่นเองนะครับ ส่วนบอสที่จะมาเป็นตัวต่อไปก็จะเป็นบอสอย่างบาลูก้าและบอสตัวสุดท้ายที่จะอยู่ในด่านที่4เนี่ยก็จะเป็นบอสอีกิตสีเลือดนั่นเองนะครับ ก็ถ้าดูแบบนี้เนี่ยก็พอรู้ได้แล้วนะครับผมว่าเราต้องเอาตัวละครธาตุอะไร ในการไปตีบอสทั้ง 3 ด่านนี้บ้าง ก็เริ่มกันที่ด่านแรกนะครับผมเราต้องเอา MC ที่มี skill เป็นธาตุน้ำในการไปโจมตีนะ ไม่ก็ใส่ตัวละคร SSR ที่เป็น sup ธาตุน้ำเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้ทำการจัดการเจ้าบอสตัวนี้ได้ดีขึ้น ส่วนบอสตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นบอสธาตุน้ำแข็งซึ่งมันแพ้ธาตุไฟ ผมคิดว่า combo ธาตุไฟแล้วก็ MC ใส่อาวุธที่เป็นกระบองในการตีติดไฟก็น่าจะสามารถทำ damage ได้ดีมากๆนะ และบอสตัวสุดท้ายนะครับผมบอสเป็นธาตุความมืดเพราะงั้นอาวุธปืนธาตุแสงผมคิดว่าก็น่าจะ OP มากๆ ไม่ก็หอกระดับ SR ที่เป็นธาตุแสงเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์แล้วก็การวิเคราะห์จากผมเท่านั้นนะครับบางทีเนี่ยอาจใช้เป็น combo อื่นในการโจมตีแล้วก็อาจจะจบได้ไวกว่าการเอาอาวุธที่ชนะทางไปโจมตีก็ได้ ส่วนเงื่อนไขในการได้รับของรางวัลจากกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้เวลานะครับหรือว่าจัดอันดับจากเวลาที่เราทำการเคลียร์บอสนะใครเคลียร์ได้ไวที่สุดเนี่ยก็จะสามารถทำการขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้นั่นเองนะครับก็อ่านได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะไม่ยากอะไรกันนะครับผมถึงแม้ว่าในวันแรกมันจะยากแต่ว่าอย่าลืมไปนะครับผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยกว่ามันจะหมดเวลามันก็อยู่ให้เราตีเป็นเดือนเลยนะครับผมและพอจบ 39 วันเนี่ยกิจกรรมนี้มันก็คอยทำการเอาของรางวัลให้เราหลังจบซีซั่น0นั่นเองนะเพราะมีเวลาในการปั้นทีมทำของอีกเยอะนะครับผมไม่ต้องรีบก็ได้และผมก็หวังว่าคนที่ไม่ได้จบอันดับ top 1ถึง top 10เนี่ยน่าจะได้แต้มตรงนี้มาเยอะพอควรในการเอาไว้แลกพิมพ์เขียวอันนี้นะครับและผมก็คิดว่าทางเกมคงจะไม่ใจร้ายนะให้คนที่สามารถเคลียร์บอสได้เนี่ยสามารถแลกไอ้การ์ดอันนี้ได้ครบ 3 อันก็ถือว่าดีแล้วนะครับ 1,200 แต้มผมคิดว่าทางเกมคงจะไม่งกเท่าไหร่นะและถึงแม้ว่าในกิจกรรมเราจะไม่สามารถแลกพิมพ์เขียวได้ครบ 3 ใบเนี่ยเราก็สามารถมาทำการรับพิมพ์เขียวได้ฟรีนะครับผมจากตรงกิจกรรม challenge ตรงนี้นะกิจกรรม challenge chapter ที่ 5 ก็จะแจกมา 1 ใบ chapter ที่8เนี่ยก็จะแจกมาอีก 1 ใบด้วย และ chapter ที่ 11เนี่ยก็จะแจกมาอีก 1 ใบนะครับที่เป็นพิมพ์เขียวนะก็รวมเป็น 3 ใบ ซึ่งในการ craft อาวุธระดับ SSR เนี่ยมันจะใช้ 4 ใบ นั่นก็หมายความว่าในกิจกรรมนะครับต่อให้มันแจกแต้มน้อยนะครับผมก็คิดว่าเราก็น่าจะได้ถึง 400 แต้มในการแลกมาอีก 1 ใบนะก็รวมเป็น 4 ใบพอดี ส่วนไอหินธาตุแต่ละธาตุตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำการแลกได้อยู่แล้วนะครับผมมันใช้ของในการแลกที่ไม่ใช่ของอะไรที่แพงหรือว่าของอะไรที่หายากเลยนะ เพราะมันจะเป็นไอเหล็กอันนี้นะครับที่เราจะได้จากการย่อยอาวุธนั่นเองนะครับสามารถมาแลกได้นะครับ1ชิ้นจะใช้อยู่ที่ 900 นะ ซึ่งตรงนี้หาง่ายนะครับแต่ว่าที่หายากเนี่ยจะเป็นการ์ดใบนี้ และอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับผมว่าผมจะมาแนะนำว่าอาวุธระดับ SSR ของตัวละคร Hunter ตัวไหน ที่ถ้าเราต้องการที่จะแลกมาใช้เนี่ยอันไหนมันคุ้มค่า แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆ โดยที่เราจะไม่เสียใจที่หลัง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีแผนในการมา craft 1อันเหมือนกันนะครับก็สำหรับสายเติมเนี่ยสามารถใช้เพชรทั้งหมด 7,500 เพชรนะครับผมในการแลกมาได้เลยนะครับที่ผมพูดว่าเราต้องใช้เพชรถึง 7,500 เพชรเนี่ยก็เพราะว่าก่อนที่จะมีแพ็ค 5,000 เพชรไม่ให้เราทำการซื้อเนี่ยเราต้องทำการซื้อแพ็ค 2,500 เพชรมาก่อนนะ มันถึงจะทำการปลดล็อกแพ็คนะครับผม 5,000 เพชรอันนี้มาให้เราสามารถทำการซื้อได้ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อไปเลยนะครับผมมีแผนอยู่แล้วนะครับผมว่าผมจะทำอาวุธให้ตัวละครตัวไหนสำหรับอาวุธถ้าให้ผมจัดอันดับอาวุธ top 3 ที่เราควรจะทำการแลกมาก่อนเนี่ย top 1 ผมก็จะให้เป็นตัวละครธาตุแสง support ตัวนี้นะเพราะอาวุธของตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการ buff damage ให้กับทั้งทีมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ buff นานถึง 16 วิเลยนั่นเองนะถึงแม้ว่าจะ buff 4%ก็ตามนะครับแต่ว่าอันนี้เพียงแค่อาวุธขัด 1 เท่านั้น ส่วน top 2 top 3เนี่ยก็จะเป็นอาวุธของตัวละครธาตุแสงเหมือนกันนะครับสาย defender ตัวนี้นะผมมองว่าอาวุธของตัวละครธาตุแสงแล้วก็ อาวุธของตัวละครธาตุน้ำ2ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 นั่นเองนะ ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ craft อาวุธของตัวละครธาตุแสง และก็ตัวละครธาตุน้ำนั่นก็เพราะว่าเราจำเป็นที่ต้องใช้ตัวละครธาตุแสง และก็ตัวละครธาตุน้ำนั้น ในการมาฟาร์ม artifact ท้ายเกมตรงนี้นี่เองนะครับผมการ artifact ท้ายเกมที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นไอ้บอสนะครับผมหมาไฟตัวนี้นะที่มี 3 หัวแล้วก็บอสแมงมุมนะครับส่วนไอ้บอสงูแล้วก็บอสต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นบอส artifact ต้นเกมที่เราสามารถใช้ตัวละครธาตุมืดแล้วก็ธาตุไฟมาทำการเคลียร์ได้ง่ายๆนะครับเพราะ2ด่านนี้มันไม่ยากนะก็ให้เราเนี่ยไปทำการฟาร์ม 2 ด่านนี้ให้ได้ artifact ดีๆก่อนนะครับผมแล้วก็เอา artifact ดีๆเนี่ยมาใส่ตัวละครธาตุน้ำแล้วก็ธาตุแสงของเรา ในการมาฟาร์ม flag ที่ดันยาก 2 ดันนี้ต่อนั่นเองนะครับที่ผมพูดว่าดันยากเนี่ยก็เพราะว่า artifact ในการฟาร์มดันนี้นะครับผมมันยากกว่า 2 ดันแรกเยอะเลย แค่ค่าพลังแนะนำในด่านที่ 4 ของดันนี้เนี่ยมันก็มากกว่าค่าพลังแนะนำในด่านที่ 8 ของดันต้นไม้แล้ว คือพูดง่ายๆการฟาร์ม artifact ของเกมนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งคอนเทนต์ end game ที่เราต้องให้ความสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเซตที่ drop มาจากดันนี้เนี่ยมันจะมีเซตที่เราจะไม่สามารถหาได้จากดันงูแล้วก็ดันไม้นั่นเองนะก็จะเป็นเซตนี้นะครับผมเซตในการเล่นเกรด ulti อันนี้ผมค่อนข้างสนใจมากๆ ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งผมได้ตัวละคร sup ธาตุแสงมา ผมก็จะให้ตัวละคร sup ธาตุแสงเนี่ยใส่เซตนี้ทั้ง 4 ชิ้นนะครับในการเอามาเล่นเกรด ulti เพราะว่าถ้าเราสามารถทำการเล่นเกรด ulti ได้เนี่ยตัวละคร MC ของเราก็จะสามารถทำ damage ได้รัวมากๆนะเพราะ ulti ของ MC เนี่ยเป็น ulti ที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้แล้ว แล้วก็จะมีเซตหมวกอัศวินมังกรนั้นนี่นะครับผมก็จะเป็นเซตที่ผมอยากได้ไปใส่ให้ตัวละครธนูธาตุมืดมากเลยนะ หรือไม่ก็ตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติมากกว่าการใช้ skill เซตนี้จะสามารถรีด damage ได้แรงมากๆ จริงๆผมคิดว่าเซตนี้เนี่ยถ้าเราเล่น MC ดาบปีศาจดอกเหมยก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะส่วนใหญ่เราจะเน้นสับเน้นชาร์จตีเน้นสับเน้นชาร์จตีกันอยู่แล้ว และอีกหนึ่งเซตก็จะเป็นเซตในการเพิ่ม damage ulti นั่นเองนะครับผมแล้วก็ลด cooldown damage ulti อันนี้ก็สามารถนำไปใส่ให้ MC ได้เหมือนกันนะครับผมให้ MC ใส่เซตนี้ แล้วก็ให้ตัวละคร support นะครับผมใส่เป็นเซตในการเล่นเกรด ulti ผมคิดว่าตัวละคร MC เราน่าจะสามารถ combo ulti ได้รัวๆแน่นอนนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถฟาร์มในด่านที่ 8 ได้เมื่อไหร่นะครับเพราะด่านที่ 8 เนี่ยค่าพลังแนะนำถึง170,000 80,000เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าในแผนของผมตอนนี้เนี่ยก็คือจะพยายามทำทีมให้สามารถฟาร์มให้ถึงชั้นที่ 5 ให้ได้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นไอบอสแมงมุมแล้วก็บอสหมา 3 หัวนั่นเองนะครับเพราะในชั้นที่5เนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการ drop สีทองออกมาแล้วนะ ถ้าเราโชคดีก็อาจจะได้มาสักชิ้นก็ได้ เพราะงั้นการเลือกอาวุธระดับ SSR ให้ตัวละครอย่างซอจีอูแล้วก็ตัวละครอย่างแบ็กยุนโฮเนี่ยก็จะเป็นการเลือกที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะได้ใช้ 2 ตัวละครนี้ในการเคลียร์ดัน artifact 2ดันนี้ไปยาวๆอย่างแน่นอน กว่าเราจะสามารถทำการเคลียร์ถึงด่านที่ 8 ได้ เราก็มาทำการประสานกันเลยครับ ไม่ใช่ประสานสิต้องบอกว่าผลิต ก็นึกว่าจะมีแอนิเมชันอะไรที่อลังการกว่านี้นะครับแต่ว่ามีแค่นี้เท่านั้นเองเหรอ ทีนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะมาทำการสุ่มกาชาก่อนจบคลิปกันแล้วนะครับที่ผมไม่สุ่มนอกรอบเนี่ยก็เพราะว่าเวลาผมสุ่มนอกรอบนะครับมันเกลือเหลือเกิน ก็ลองมาสุ่มตอนทำคลิปดูเผื่อว่าผมจะโชคดีบ้างนะ มี 84 ใบนะครับผมแล้วก็มีค้างในตู้อยู่ที่ 9 โลนะครับก็มีครบ1การันตีแน่ๆนะเราได้เห็นทองแน่ๆในคลิปนี้แต่ว่า ทองที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับก็สิ่งที่ผมได้เลือกมาตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธปืนนะครับเพราะว่าถ้าได้ซ้ำมาเนี่ยผมก็จะสามารถขัดหนึ่งได้ซึ่งปืนขัดหนึ่งถือว่าโกงมากๆแล้วก็สมุดธาตุน้ำที่ผมยังไม่มีนะครับถ้ามีผมก็จะสามารถทำการเปิดคอลเลกชันอาวุธ SSR ของตัวละครพระเอกเราได้เลยนะและอีก2อย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นดาบปีศาจดอกเหมยนะครับที่ผมก็อยากได้ขัดหนึ่งเหมือนกันและก็ตัวละครที่ผมอยากได้ที่สุดถ้าทองมาตัวละครตัวนี้ออกมาเถอะครับสาธุนะก็เดี๋ยวมาทำการเปิดกันเลยแล้วกันนะครับผม10ใบแรกนะการจะได้ทองของเกมนี้เนี่ยก็ดูไม่ยากเลยนะครับถ้าน้องคนนี้เนี่ยกดอะไรไปมาแล้ว error เนี่ยนั่นก็หมายความว่าเรามีโอกาสได้ทองนะแต่ถึงแม้ว่าหน้าตรงนี้จะไม่ error เนี่ยแต่ถ้าไอแสงตรงนี้มันกระพริบเป็นสีแดงๆส้มๆอะครับนั่นก็หมายความว่าเราจะได้ตัวละครระดับ SSR นั่นเองนะแต่มาทรงนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้นะครับได้เป็นสีม่วงเท่านั้นก็ skip ไปเลยครับไปกันต่อนะครับ กด error หน่อยได้ไหมน้องแว่นของเรา ไม่ error นะ ทรงนี้ก็น่าจะเกลือแบบเดิมนั่นแหละไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับเวลาสุ่มกาชาผมการันตีทุกทีเลยอันนี้ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับข้ามไปตัวละครตัวนี้ผม C6 มาแล้วนะครับผมแต่ก็ยังได้ซ้ำมาอีกนะก็ไปต่อครับผม error สักหน่อยได้หรือเปล่า80ใบผมอยากได้สักทองนะ แต่ดูแล้วน้องเขาไม่ใจดีเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นตรงนี้กันต่อสีอะไรโอเคอันนี้น่าจะได้เป็นสีม่วงนะครับ ได้มาเป็นโล่นะไปกันต่อครับ ต้อง error แล้วแหละ ยังไงยังไม่ error อีกเหรอเดี๋ยวมาลุ้นตรงหน้าโลกดูนะครับผมว่าจะเป็นไง มี error ตรงมุมนะครับน่าจะเป็นตัวละครระดับ SR ข้ามไปเลย ตอนนี้ผมเปิดมากี่ roll แล้วเปิดมาทั้งหมด49 roll แล้วนะครับผมก็ใกล้จะได้ช่วงเพิ่ม rate แล้วนะมันจะเพิ่ม rate ช่วง64ขึ้นไปก็ไปกันต่อครับ ยังไงไม่ error อีกแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ช่วงเพิ่ม rate เหมือนเดิมแน่นอนนะเดี๋ยวมาลุ้นตรงนี้กันต่อยังไงโอเคข้ามได้เลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ต้อง error แล้วแหละ error ไหม ยังอีกเหรอ ข้ามไปครับผมได้มาเป็นตัวละครระดับ SR ตัวใหม่นะครับในรอบนี้ตัวละครตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นน้องสาวพระเอกหรือเปล่าอย่างน้อยก็ยังดีได้ตัวละครตัวใหม่มาแล้วก็เป็นตัวละครระดับ SR ด้วยซึ่งผมมองว่าตัวละครระดับ SR ในเกมนี้เนี่ยมันออกยากกว่าตัวละครระดับ SSR ด้วยซ้ำนะจากที่ผมทำการสุ่มมาเนี่ยผมมีตัวละครระดับ SSR เกือบครบแต่ว่าตัวละครระดับ SR ขาดหลายตัวเลยและการสุ่มอีก10ครั้งของเราเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มอัตราการเพิ่ม rate drop แล้วนะเพราะฉะนั้นก็มาดูกันว่าถ้ามันออกมาเป็นทองเนี่ยตัวละครที่ออกมาจะเป็นใคร เดี๋ยวเพิ่ม rate drop แล้วยังไม่ error อีกเหรอ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตรงหน้ารูปโลกตรงนี้เป็นความหวังสุดท้ายของเราแล้ว โอเคครับผมขนาดเพิ่ม rate drop แล้วมันก็ยังไม่มาเอามาเฉย เดี๋ยวอะไรขอบคุณครับที่รออะไรใครเอ่ยอาวุธหรือเปล่าโอเคครับได้มาเป็น <laughs> ไอตัวละครแจกฟรีนั่นเองนะก็ถือว่าเกลือๆกันไปสำหรับในคลิปนี้นะก็สุ่ม10ใบสุดท้ายนะครับแบบเงาๆแล้วกัน ข้ามไปครับ เอ้ยเดี๋ยวทองมาต่อหรือเปล่าเนี่ยเอาทองมาต่อเฉยเลยครับผมตอนแรกว่าจะเศร้าแล้วนะแต่ว่าตอนนี้อารมณ์ดีขึ้นมาแล้วได้มาเป็นกิมมัวแล้วนั่นเองนะครับผมก็ขาดคอลเลกชันสุดท้ายพอดีเกือบจะได้จบคลิปแบบเศร้าๆแล้วเชียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการเปิดคอลเลกชันอาวุธของเรากันเลยดีกว่าเอาลืมไปยังเปิดไม่ได้นะครับต้องรอเวล40ก่อนเราถึงจะสามารถทำการวางได้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าผมได้โชคดีนะครับแล้วก็ยังต้องคงหาตัวละคร support ธาตุแสงต่อไปหวังว่าผมจะหาได้ทันก่อนที่กิจกรรมในการตีบอสต่างๆมันจะเปิดแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ